สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับ 1 นาทีพระเครื่องเมืองไทยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับท้าวเวสสุวรรณอีกแล้วครับผมอันนี้นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นรวยล้นเหลือนะครับก็อุปถัมภ์นะครับโดยหลวงพ่อช้างนะครับผมก็เงินเนี่ยครับจะเอามาจัดสร้างอาคารโรงเรียนนะครับของวัดบ้านยี่มุ้ยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูความงดงามของเหรียญกันเนาะ อันนี้ที่ผมเปิดได้ครับเป็นรุ่นเนื้อนะครับรุ่นนี้จะมี2พิมพ์ครับเป็นพิมพ์กรรมการกับพิมพ์นำเลิกนะครับแต่พิมพ์เนี้ยจริงๆอาจจะเป็นพิมพ์กรรมการนะครับเดี๋ยวให้ดูความงดงาม เป็นท้าวเวสสุวรรณพิมพ์จำปีนะครับผมอันนี้พิเศษยังไงครับพิเศษตรงด้านหลังครับ ด้านหลังจะสกรีนนะครับเป็นสกรีนท่านท้าวรุ่งเรืองกับท้าวร่ำรวยนะครับ พิมพ์ที่ผมได้เป็นพิมพ์องค์สีม่วงเนาะ เราดูความงามกันนะครับผม ก็รุ่นนี้เป็นหลวงพ่อช้างท่านอุปถัมภ์นะครับไม่ได้จัดสร้างโดยตรงเนาะเป็นอุปถัมภ์แล้วก็นำเงินทั้งหมดนะครับไปสร้างอาคารโรงเรียนนะครับของวัดบ้านยี่มุ้ยนะครับ ใครชอบก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม